ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เป็น Pick A Card ในหัวข้อที่ว่า ช่วงระยะเวลา สาม เดือนต่อจากนี้นะคะ คุณจะได้เจอกับเหตุการณ์อะไรนะคะ ช่วงระยะเวลา สาม เดือนนะคะ ต่อจากนี้เนาะคุณจะได้เจอกับเหตุการณ์อะไรนะคะ ก็เช่นเดิมนะคะไพ่มีทั้งหมดนะสี่กองนะทุกท่านนะคะ กองที่หนึ่งจะเป็นในเรื่องของแสงเทียนนะคะไพ่แสงเทียนเนาะหรือไพ่แสงสุขนะคะ กองที่สองนะคะจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ อุ้ยขอโทษทีค่ะ นี่ค่ะกองที่สองจะเป็นแบบนี้นะทุกคนนะคะ part ที่สามนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ จะคล้ายๆกันกับ part ที่สองเนาะ part ที่สี่นะคะคล้ายๆรูปดอกทานตะวันนะ นะไพ่มีทั้งหมดสี่กองนะทุกท่านเลือกไพ่กองที่เราคิดว่าเราชอบและดึงดูดสายตาเรามากที่สุดนะ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้เหตุการณ์ที่คุณจะได้เจอมันมีเหตุการณ์อะไรมั่งนะคะ ที่คุณต้องเจอและหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ ตรงนี้เนาะเช่นเดิมการอ่านไพ่เป็นแบบโดยรวมนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่เกิดเลยก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะ เพราะว่าเป็นดวงโดยรวมนะ เราไม่ได้ดูเป็นการส่วนตัวเนาะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาฟังนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ ยินดีต้อนรับสำหรับทุกท่านที่เข้ามาใหม่ขอบคุณน้องที่ทำ time stamp ให้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ นะอย่าไปซีเรียสนะทุกท่านนะกองที่หนึ่งนะเนี่ย <laughs> สองจะเป็นลักษณะนี้สามจะเป็นกองนี้ กองที่สี่จะเป็นดอกทานตะวันนะทุกท่านนะนะเลือกไพ่กองที่เราคิดว่าเอาละเราชอบมากเลยมาดูซิว่า ในช่วงระยะเวลาสามเดือนเหตุการณ์ที่เราจะได้เจอมันเป็นเรื่องราวอะไรนะคะในสิ่งที่เราอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะเอาละมาดูก่อนนะคะ ทีละกองนะคะ ไม่ตรงยังไงต้องขออภัยนะอย่างที่บอกว่าเป็นดวงโดยรวมนะทุกท่านเนาะ สิ่งที่คุณจะได้เจอในสามเดือนนี้เจอแน่นอนอย่างเงี้ย อุ้ยขอโทษทีมันเป็นเรื่องราวอะไรเป็นเหตุการณ์อะไรนะคะ มันจะขึ้นในเรื่องราวอะไรมั่งมาดูหน่อย สามเดือนนี้สิ่งที่คุณจะได้เจอนะคะเอาละเอาเรื่องที่แบบว่าต้องระวังก่อนเนาะ เรื่องที่คุณต้องระวังคือระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะ หนึ่งถึงสาม เดือนเนี้ยคุณอาจจะมีเรื่องราวที่ว่าไปปะทะคารมกับใครคนใดคนหนึ่งที่แบบเราอาจจะสนิทหรือไม่สนิทก็ได้นะคะระวังเรื่องความใจร้อนระวังในเรื่องของการทะเลาะนะคะอาจจะเป็นคนที่แบบใกล้ชิดเรานั่นแหละอาจจะพูดจาและแบบไม่ถูกคอถูกใจ จากเป็นมิตรก็จะเป็นศัตรูได้สิ่งที่คุณต้องระวังภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้นะคะแล้วก็ระวังในเรื่องของการตัดสินใจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องตัดสินใจด่วนเช่นบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของการงานบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของการเงินนะคะเข้ามาให้คุณตัดสินใจนะคะตรงนี้คุณอาจจะไปเกี่ยวข้องในเรื่องของคดีความอะไรก็ได้นะคะสิ่งที่คุณจะต้องเจอเนาะตรงนี้นะคะและเรื่องต่อมาที่คุณจะได้เจอก็คือ การที่คุณรอคอยใครสักคนนะคะที่เขาห่างหายไปนะคะหรือเขาไม่ติดต่อมานะคะตรงนี้นะคุณจะได้รับการติดต่อจากเขานะนะคะอาจจะช้าหรือเร็วอ่ะอย่างที่บอกว่าขึ้นอยู่กับช่วงระยะเวลาที่คุณดูไพ่นะคะมันเป็น time less นะทุกท่านช่วงระยะเวลาสามเดือนสมมุติว่าเราดูเดือนมกราคุณก็นับไปกุมภามีนาเมษาอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าคุณดูเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาอย่างเงี้ยก็นับไปนะมันเป็น time less ในช่วงระยะเวลาที่เราต้องนับเนาะตรงนี้นะคะ ใครคนใดคนหนึ่งที่คุณรอคอยคุณจะได้รับรู้ข่าวข่าวเขาคนที่บล็อกไปอาจจะมีการปลดบล็อกคนที่รอคอยคำตอบในเรื่องของความรักคุณจะได้รับคำตอบนะตรงนี้นะคะนี่ห่างหายไปรอแล้วรอเล่าจะได้รับคำตอบนะ และอีกอย่างหนึ่งที่คุณจะได้รู้ก็คือในเรื่องของโชคลาภนะคะคุณอาจจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงโชคก็ได้นะคะ เลขจากยานพาหนะบ้านเลขที่หรือ ปีเกิดพศเกิดของคุณก็ได้นะคะแหวนเพชรคุณมีโอกาสนะในเรื่องของโชคลาภนะคะการเสี่ยงโชคการเงินแบบมันแค่ขายว่าติดลบมาแล้วอะนะคะจะเป็นการพลิกฟื้นก็ได้บางสิ่งบางอย่างเราอาจจะไม่คาดคิดตรงนี้นะก็อย่าไปยึดติดมากบางทีมันอาจจะแล้วแต่คนนะว่าคุณจะได้มีโชคมีลาภแค่ไหนบางคนอาจจะซื้อยี่สิบบาทอย่างเงี้ยก็ถือว่า ถูกก็เป็นโชคลาภบางคนก็ถูกลอตเตอรี่อย่างเงี้ยก็แล้วแต่ดวงนะตรงนี้หรือใครคนใดคนหนึ่งรอคอยในเรื่องของ ความรักถ้าเป็นคนโสดจะมีคนมาชอบคนคนนี้จะเป็นโปรไฟล์ที่ดีนะคะการงานการเงินของเขาโอเคแล้วก็เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาค่อนข้างดีนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการกู้ยืมจากสถาบันการเงินคุณมีโอกาสได้นะคะหรือบางคนอาจจะได้ของขวัญของฝากเป็นของสวยๆงามๆมีการมั่นหมายก็ได้สิ่งที่คุณจะได้เจอก็จะเป็นเรื่องราวประมาณนี้นะคะนี่แหละค่ะคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะสิ่งที่คุณจะได้เจอภายในสามเดือนนี้แหละนะคะก็จะเป็นเรื่องราวประมาณนี้นะคะมันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะไม่ต้องไปซีเรียสนะคะตรงนี้เนาะอืมนะ ทั้งในเรื่องของการรอคอยในเรื่องของการทะเลาะนะที่ต้องระวังแล้วก็เรื่องโชคลาภก็พูดไปหมดแล้วนะคะ เอาละมาดูกล่องที่สองบอกแล้วว่าของเราคลิปไม่ยาวสั้นๆนะคะ part ที่สองนะคะใครเลือกกองนี้มาดูหน่อยภายในสามเดือนนะคะนับจากนี้ไปเนาะหรือใครดูช่วงไหนก็ลองดูนะ นะคะคุณจะได้เจอกับเหตุการณ์อะไรนะคะ ดูได้ทุกเพศนะเพศหญิงเพศชายเพศที่สามกลุ่ม แอล จี บี ที สามารถดูได้เลย สามเดือนนี้สิ่งที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้และคุณจะได้เจอ ขอโทษทีค่ะ อ่ะ สิ่งแรกที่คุณจะได้เจอโดยที่แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือ การกลับมาของใครบางคนมาขอโอกาสคุณถ้าคนที่เลิกลากันไปในเรื่องของความรักนะมันเป็นไพ่เจ้ากรรมนายเวรไพ่โชคชะตานะคุณจะได้กลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งมีการร้องขอโอกาสมีการมาขอโทษขอขมานะบางคนนะทำผิดไว้นะคะแล้วก็คุณจะได้รับโอกาสในเรื่องของการงานนะคะมีคนมาเสนองานเสนอโปรเจกต์ให้กับคุณนะคะและเป็นเดือนและขอโทษที่และเป็นช่วงที่คุณที่แบบหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมีสนงมีเสน่ห์เยอะเดือนนี้นะคะมีคนเข้าหานะไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันหรือเพศตรงข้ามนะคะและคุณจะมีในเรื่องของการงานที่โดดเด่นไพ่กองนี้แทบจะไม่มีในเรื่องของอ่าด้านลบเลยนะคะแต่ อย่างว่าแหละถึงไม่มีด้านลบแต่คุณก็จะหนักใจในเรื่องของการงานนะถึงแม้ในเรื่องของการงานมันคุณจะหนักใจในเรื่องของงานที่ไม่ถนัดคุณจะได้รับในเรื่องของงานที่ไม่ถนัดได้มาไกลเกลี่ยได้มาแบบ สะสางได้มาเริ่มใหม่เช่นคนชื่อกอทำไปก่อนมันเละและคุณเป็นคนชื่อขอคุณจะได้มาแก้ตรงนี้แหละหรือได้รับตำแหน่งโดยที่คุณแบบคาดไม่ถึงน่ะแต่ตำแหน่งตรงนี้คุณไม่ถนัดไงนะคะอย่างที่บอกว่ากองที่สองน่าจะเป็นเรื่องราวดีๆหลายๆอย่างนะคะหรือใครบางคนอย่างที่บอกว่าถ้าคุณรอคอยคนรักเก่ากลับมาหรือรอใครสักคนที่ห่างหายไปมีโอกาสกลับมามาร้องขอเขาเรียกว่ามามาตายแทบ เท้าเลยแหละบอกเลยต้องใช้คำพูดนี้เลยแหละนะคะเพราะไปไหนไม่รอดนะคะตรงนี้นะ อืมนะคะคุณจะได้รับการยอมรับนะจากสังคมเดือนนี้นะคะช่วงนี้ไม่ใช่เดือนนี้นะพูดผิดตลอดขอโทษทีนะคะจะได้รับการยอมรับโดยเฉพาะเรื่องของการงานนะคะเหมือนกับว่า โชคมันเข้าข้างนะคือหยิบจับอะไรทำอะไรก็คือเสนออะไรไปก็คือแบบได้รับการยอมรับหมดนะคะผิดแปลกจากช่วงที่ก่อนหน้านี้ทำอะไรไปปุ๊บก็มีคนอิจฉา มีคนจะคิดจะเลื่อยขาเก้าอี้นะเห็นไหมเขาบอกว่า ผลงานอะค่าของคนมันอยู่ที่ผลของงานเพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณลุยเลยนะคะ เด่นเรื่องการงานแล้วก็ในเรื่องความรักนะของคุณกองที่สอง อ่ะมาดูกองที่สามหน่อยนะคะ กองที่สามนะ หนึ่งถึงสามเดือนนี้สิ่งที่คุณจะได้เจอนะกองที่สามนะ มันจะมีทั้งด้านลบและด้านบวกนะทุกท่านแต่บางคนก็อาจจะเจอด้านลบเยอะหน่อยด้านบวกเยอะหน่อยก็แล้วแต่เนาะ กองที่สาม สิ่งแรกที่คุณจะได้รับรู้ก็คือ การเจ็บป่วยของญาติพี่น้องหรือตัวของคุณเองนะ The Death Rebirth นะคะ การเจ็บป่วย การสูญเสีย หรือการได้รับข่าวคราวจากคนที่รู้จักคนสนิทว่ามีการเจ็บป่วยถึงขั้นที่แบบล้มหมอนนอนเสื่อ หรือบางคนอาจจะเสียชีวิตก็มีนะ ตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นคนใกล้ชิดหรือเป็นญาติพี่น้องเราก็ได้นะคะ อันที่สองจะเป็นในเรื่องของความรักนะคะ ที่คุณจะได้เจอ คนที่โสดมานาน คุณจะมีคนแบบมาเซอร์ไพรส์หรือมาขอแต่งงาน คนที่คบกันมานาน คุณจะได้จัดงานเลี้ยงงานแต่งงานสังสรรค์ อาจจะเป็นงานแบบในภายในครอบครัว แต่ว่าเป็นที่ยอมรับของสังคมทั้งญาติพี่น้องนะ ตรงนี้นะคะ จะมีงานเลี้ยงงานแต่งงานสังสรรค์นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าใครที่มีปัญหาคาราคาซังในเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้า ที่เขาปิดบังคุณมานะ คุณจะได้รู้ความจริงจะได้กระจ่างว่าเขามีใครอีกคนหนึ่งที่เป็นเงาอยู่ตรงนี้นะคะ High Priestess คือเขาเป็นคนที่มีเจ้าของแล้ว หรือเป็นรักในความลับก็ได้ ระวังไปเจอในรักในความลับนะสำหรับคนที่คบกันแบบคาราคาซัง แล้วพอมาเปิดดูคลิปดูไพ่อาจจะ ตรงกับเราก็ได้ตรงนี้นะ อาจจะ ทำให้เราแบบวิตกกังวลนิดนึงนะ ตรงนี้กองนี้ก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบหนักหนาสาหัสนะคะ จะมีอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการงานนะ ใครที่จะสมัครงานใหม่ทำงานใหม่มีโอกาสได้นะคะ หรือสอบแข่งขันมีโอกาสชนะนะคะ หรือขยายธุรกิจมีโอกาสที่แบบว่าได้ที่ที่แบบถูกใจนะคะ มี partner เข้ามาแบบ support นะ ตรงนี้นะคะ อืม จะเด่นในเรื่องความรักนะ เนี่ยความรักแล้วก็ในเรื่องของ ความที่แบบเราหาคำตอบนะคะกับใครสักคนหนึ่งที่ปิดบังเรามาตลอดนะ เราจะรับคำตอบเร็วๆนี่แหละ แล้วก็สุขภาพอย่างที่บอกว่าถ้าไม่ตัวเราก็คนที่แบบเรารู้จัก รอรับฟังข่าวๆเนาะ การเจ็บป่วยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ กองนี้นะคะ คนโสดได้สละโสด หรือคนที่แบบคบกันมาสักระยะหนึ่งจะมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์นะคะ อาจจะเป็นช่วงมีนาเมษาก็ได้เนาะ ที่คุณจะไปผูกข้อไม้ข้อมือกัน กองที่สี่มาดูหน่อยค่ะ ตรงนี้นะ ภายในสามเดือนนี้สิ่งที่คุณจะได้เจอแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้มันคืออะไร มันขึ้นในเรื่องของไพ่ความรักนะทุกคนนะ คนที่จบไปแล้วมาขอโอกาสคุณนะเนี่ย คุณน่าจะรักกับคนทางไกลต่างชาติต่างศาสนาต่างถิ่นต่างแดนต่างอำเภอต่างจังหวัด เขาหรือเธอคนนั้นทำงานเกี่ยวกับราชการก็ได้นะ มีการมาขอโอกาสจากคนที่เลิกลาไปแล้วนะ คุณน่าจะดีลกับพ่อม่ายแม่ม่ายได้หมดเลยนะคะ ไพ่วงล้อบ่งบอกว่าคุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กัน เป็นโซเมตกันนะ มันหนีกันไม่พ้นนะคะ เนี่ยก็คือในเรื่องความรักขึ้นมาเลยตรงนี้นะคะหรือถ้าคนที่โสดจะเจอพ่อม่ายเจอแม่ม่ายนะคะ มาขอสานสัมพันธ์นะ เขาเรียกว่าล่ำซำมากๆคนคนนี้นะคะ หรือบางคนอาจจะ ได้พูดคุยกับคนที่มีธุรกิจส่วนตัวเป็นในเรื่องของ การเกษตรก็ได้หรือเป็นในเรื่องของการส่งออกก็ได้นะตรงนี้นะคะ หรือใครบางคนนะคะรอในเรื่องของงานนะคะรอเรื่องการเสนอผลงานรอในเรื่องของการที่แบบรอโปรเจกต์ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดว่ามันไม่น่าจะผ่านไปได้มันจะผ่านไปได้โดยที่คุณอะคาดไม่ถึงนะบางคนจะมีการเดินทางไกลนะคะไปเรื่องงานไปเรื่องตำแหน่งนะคะตรงนี้นะเนี่ยจะเด่นในเรื่องของการงานแล้วก็ในเรื่องของความรักนะไพ่กล่องนี้นะไพ่เสียยังไม่ค่อยมีเลยนะตรงนี้ ว่าไม่มีก็ต้องพูดนิดนึงนะคะเมจิเชียนหมายความว่า ให้ระวังคนที่เข้ามาตีสนิทนะหรือทำดีกับเราแบบผิดปกตินะคนคนนี้อาจจะเข้ามาหวังผลประโยชน์ก็ได้นะคะดูดีๆนะเนี่ยเป็นไพ่เตือนนะคะตรงนี้เนาะนะคะอย่างอื่นไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะตรงนี้นะคะเอาละค่ะนี่ก็คือเรื่องราวที่คุณจะได้เจอนะภายในสามเดือนนี้เด่นในเรื่องของความรักเด่นในเรื่องของการงานนะตรงนี้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านแบบ พบเรื่องราวที่ดีๆเนาะแล้วก็เป็นขวัญและกำลังใจในการที่แบบเราจะ move on ไปข้างหน้าใครที่ไม่มีคู่ก็ขอให้เจอคู่แท้ใครที่รอคำตอบอยากเป็นตัวจริงก็ขอให้เป็นตัวจริงนะคะ หรือในเรื่องของการงานใครที่คาดหวังนะอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการหรือมีในเรื่องของ อ่าธุรกิจของตัวเองโดยที่ไม่ต้องไปเป็นลูกจ้างใครก็ขอให้คุณได้สมหวังนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีทั้งด้านบวกและด้านลบหรอทุกคนเราก็ต้องหัดมองนะคะให้เป็นว่า อะไรที่มันจะทำให้เราแบบ อ อยู่ในโลกของความเป็นจริงให้ได้มากที่สุดนะนะคะ อย่าไปคาดหวังมากถ้าคาดหวังมากเราก็ต้องเสียใจมากคือทำปกตินี่แหละใครจะเป็นอะไรยังไงก็ช่างแต่เราต้องดูจิตของเราดูใจของเราว่าตอนนี้ หัวใจของเรามันมั่นคงแค่ไหนความคิดของเรามันมั่นคงแค่ไหนไม่ต้องไปเอาคนอื่นมาเป็นบรรทัดฐานนะคะถ้าคุณเป็นคนที่เก่งและแกร่งนะคะคุณแข่งกับตัวเองก่อนแล้วค่อยไปแข่งคนอื่นนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ